ขยะยังเป็นปัญหาใหญ่ในทุกชุมชน รวมถึงที่นี่ด้วย
ในส่วนของแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยเรามามองดูแล้วว่าปัญหาขยะเนี่ยในปีปีหนึ่งเนี่ยเราใช้งบประมาณในการดำเนินการเรื่องขยะเนี่ยค่อนข้างเยอะมากดังนั้นเราก็กลับมามองว่าเราทำอย่างไรให้ปัญหาเนี่ยมันไม่เยอะขึ้น
การจัดการขยะไม่ใช่แค่เก็บ คัด แยก หรือรีไซเคิล เพราะที่นี่มีการจัดการขยะที่แตกต่างออกไป ด้วยการออกแบบถังขยะให้น่าใช้งาน
ถังขยะเนี่ยถ้าถูกตั้งไว้แล้วไม่มีการบริหารจัดการเนี่ยขยะมันไม่ได้อยู่ในถังอย่างเดียวมันจะเลอะเทอะแต่วันนี้ทำยังไงให้เขามีความรู้สึกว่าถังขยะไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจนะ
ได้ช่วยพัฒนาเมืองแม่ฮ่องสอนให้น่าอยู่ขึ้นด้วยการทำสิ่งที่คนอื่นคิดว่ามันไม่สะอาดใช่ไหมคะให้เป็นสิ่งที่น่ามองค่ะ
ถังขยะน่าทิ้ง ชวนให้คนทิ้งขยะลงถัง เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี ที่ไหนๆก็ทำได้